เบิ่งมันดึงกันแล้วครับอู้ ดึงอย่างคักเลย อู้ อุ้ย สวัสดีครับ มื้อนี้พามาใส่เบ็ดครับ เบ็ดสิบเก้าหลังพี่น้อง เหยื่อลูกปลาหมอครับ มาหมายลำห้วยธรรมชาติครับ สิพ่อมานมีโตมีแต้มให้บ่พี่น้อง ป้าครับลุ้นกันครับ ว่าสิบเก้าหลังสิพ่อได้อยู่ได้กินบ่พี่น้องครับ มาครับ นี่ครับสภาพไม้ครับ อู้ น้ำก็ลงแห้งอยู่ครับ <coughs> พูนครับไม้ ตะเว้นก็ตกดินแล้วครับพี่น้อง ไม่ได้ใส่ให้พี่น้องเบิ่งหลายหลังดอกครับ อู้ย เห็นที่ห้อยเข้าเจ้ามาใส่ครับพี่น้องเบิ่งทีละครับ อุ่นเบ็ดยังค่าอยู่เลยครับ เข้าเจ้าใส่เหยื่ออย่างบ่ครับนี่ เบ็ดเข้าเจ้ายังค่าอยู่เลยครับพี่น้องเบิ่งทีละครับ ใส่โดนเลยบ่ครับ เห็นห้อยยังใหม่ๆอยู่ครับพี่น้อง สิมาให้บ่นี่ ปลาหมอก็หาอย่างแห้งครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นอยู่เนาะครับ อืม ไม้งามอยู่พี่น้อง โอ้ปลาเสียงปลามันสวบครับ ปลาอย่างบ่อครับ ผมก็ว่าสิบ่หยาบดอกพี่น้อง ใส่ทักเก็บทักกูย่ำเสาเลยล่ะครับ ผมก็ใส่ให้พี่น้องเบิ่งแต่หลังนี่นะครับ มืดแห้งเลยครับพี่น้อง ไปพี่น้อง ผมเฝ้าใส่ก่อน พี่น้องถามมาลุ้นยามเช้านำผมด้วยครับ ว่าสิบเก้าหลังสิมีตัวมีแต้มให้บ่พี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีส่งเสาครับ มาเก็บมากูเบ็ดกันครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับ ว่าเบ็ดสิบเก้าหลังสิมีตัวมีแต้มให้บ่ครับ สิพอได้อยู่ได้กินบ่พี่น้อง ไปครับ นี่ครับหลังแรกครับพี่น้อง โอ้ย บ่กินเลยครับ เหยื่อยังเป็นอยู่ครับ เหยื่อลูกปลา พูนหลุดไปแล้วครับ ผมขอเก็บก่อนครับพี่น้อง พูนครับพี่น้อง หลังพูน คือจังดึงๆครับ นี่ อุ้ยปลาอีหลีครับปลาปลา อืม ปลาอีหยังครับพี่น้องจังสี่ครับ ปลาสูตรบ่ครับปลาสูตรกินลูกปลาลูกปลาหมอครับ อู้ เก็บก่อนครับเก็บก่อนครับพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ ใหญ่เติบอยู่ เบิ่งมันดึงกันแล้วครับอู้ ดึงยังคักเลย อู้ อุ้ย นี่ครับ <laughs> ตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้อง โอ้ เกิดมากำลังเคยได้นี่แหละครับ เหยื่อลูกปลาครับพี่น้อง เคยใส่ถือแต่พวกปลากด มามื้อนี้จังไดคือได้ปลานี่ครับ ขอเก็บก่อนครับ มันหมานแล้วครับมันหมาน อู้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  โอ้ ปลาสูตรก็กินลูกปลาหมอคือกันตัวครับ กำลังเคยได้ครับพี่น้อง อืม อืม ใส่ถุงเลยครับ ไปครับไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง หลังนี่บ่เอาเลยครับ อุ้ย หลังทางโผนก็บ่เอาครับ คือเก่าอยู่พี่น้อง หลายหลังเลยครับ หมานตัวเดียวบ่ ปลากดปลาอันนี้เนื้ออ่อน เงียบแห้งครับ บ่เห็นมันกิน สุปีมันกินดีแห้งครับแถวนี้ ผมขอเก็บก่อนครับ มาหลังนี่ก็เงียบเลยครับ พูนครับ ปลายังเป็นยังดิ้นอยู่พี่น้อง มาหลังนี่ก็บ่เอาอีกครับ เหยื่อเบิดครับ โอ้จักอีหยังกินดอกพี่น้อง เบิดเหยื่อหลายแห้ง โอ้ มาเต็มเดียวคือคือว่าละมั่งครับ นกหลายแห้งพี่น้อง ไปครับ เก็บไปกูอีกครับ หลังนี้ก็บ่เอาอีกครับ แต่ว่าหลังถัดไปครับพี่น้อง พูนครับ อุ้ย เห็นมันดึงขั้นหยบๆอยู่ครับ ปลาหยังครับ อู้ ปลาสูตรคือเก่าพี่น้อง เก็บเก็บครับ นี่ครับ จักปลาอิหยังครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะครับ ปลาอิหยังครับจังสิ ว่าปลาสูตรก็บ่แม่นนะครับพี่น้อง เออ ผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ปลาอิหยังครับจังสิ โอ้ ปลานี่มันกินลูกปลาหมอครับ เก็บครับ อุ้ยอุ้ย ได้ใหญ่เติบอยู่พี่น้อง ว่าปลาสูตรก็บ่แม่นนะครับ ไปครับ ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง เก็บกู้แล้วแหละครับพี่น้องครับ เบ็ดสิบเก้าลัง ได้ปลาสองโตครับ นี่ครับพี่น้อง จากปลาอย่างดอกครับ ว่าปลาสูตรกับบ่แม่นนะครับ ผู้ใดหูก็คอมเมนต์มาบอกในเด้อพี่น้องปลาอย่างครับ คล้ายๆปลาสูตรอยู่ แต่ว่าผมว่าบ่แม่นปลาสูตร โอ้ มันกินลูกปลาหมอครับพี่น้อง เกิดมากำลังเคยใส่ได้นี่แหละครับ ใส่ลูกปลาหมอเคยได้แต่ปลากดปลาเนื้ออ่อน มามื้อนี้จังไรคือได้ปลานี่ แปลกๆ ก็ถือว่ามันอยู่ครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ กับเบ็ดสิบเก้าหลัง ก็ถือว่ามันอยู่ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แล้วครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ